มาแล้วมา
เล่นนะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะ
ช่องของน้ำค้างนะเร็วๆนะแล้วก็เข้าไปหาในคลิปของผมนะมันจะชื่อว่าธนพรนะคะคือนนทอทงนะก็เข้าไปในคลิปสั้นแล้วก็
เชียร์ เขียนคำว่า
เลื่อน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 หาก็กดเข้าไปตรงคอมเมนต์มันก็จะมีธนพรแล้วก็กดเข้าไปมันก็จะเป็น
แล้วก็เป็นรูปเบอร์โทรโทรที่เป็นสีเขียวที่เป็นสีเขียวเขียว
เรื่องหลอนสีดำๆ
ที่เป็น
เออนะคะแล้วก็
สีเขียวเป็นรูปเบอร์โทร
นะแล้วก็จะเป็นแบบก็จะเป็นคลิปสีดำๆก็คือคลิปหลอนแต่ไม่หลอนตอนสุดท้ายตลก ที่ผมได้เล่าไปนะนะในคลิปเอ่มที่คลุมผ้าสีแดงแต่ไม่ใช่คลิปนั้นนะเป็นคลิปสั้นเลื่อนหาเรื่อยๆนะเรามาเล่นน้ำกัน มุดน้ำกันเลยนะคะแข่งกันใครจะขึ้นก่อนคนดูบอกด้วยนะ มานี่ จะมาแข่งให้คนดูเห็น one two three
โทร ใครขึ้นก่อนคอมเมนต์หัวด้วย
ใครขึ้นก่อนคอมเมนต์บอกด้วยนะทุกคนเดี๋ยวจะตบมันให้ตายเลย
ได้ข่าวเห็นอยู่เลยอยู่ในใจนั่นน่ะมูบขนมาโลด
มึงกับคืนเพื่อกันเห็นอยู่ได้
โอ้ยขึ้นทั้งสองกันละ
มึงอ่ะ มาหนาวเกลียดอีโม
มามา มา มาหมุนน้ำใหม่หนึ่งสอง
หนึ่งสองเดี๋ยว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 หนึ่งสองสาม มึงขึ้นน้ำก่อนกูเห็นนะ
น้ำมันเข้าปากเลยมาเอาใหม่หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
กูขึ้นก่อนสาดข้างสาด
ถูกค้อนพูดเหรอ
สาดแล้ว
เห็นบ่นี่มิตร
สาดแล้ว
น้ำ
สาดแล้ว
ยามักเนาะ
ฮ่าก็มาเล่นนะ
แล้วก็มาเล่นน้ำ
แม่ต้องลงมา
เล่นน้ำนะคะ
อ้าว
ผู้ชม
ตีนกู ตีนกู แม่
เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำมันจะทายทางยา
ไม่ถ่ายทำไม
เฮ้ยลองออกนะคะทุกคน
จ้ะ
ฝากกดติดตาม
กินดิบ่
อะไร
ช่อง
กินดิบ่
กินยัง
แตงโมมึงดูสูลมมันออก
กิ น กินแนะนำ
มึงดูลมมันออก
ไหน
เดี๋ยวจะได้ เอาน้ำออกแล้วจะได้เอาพึ่งไว้มันหัวข้างล่างมันหัว
แล้วมากินแตงโมกันเลยเดี๋ยวรอก่อนนั้นรอก่อนทุกคนมีเคล็ดลับหนึ่งนะที่ทำให้เราอุ่นในหน้าหนาวหน้าหนาวเราก็ต้องลงไปแช่น้ำแล้วเอาเท้าขึ้นนานๆแล้วนานๆปุ๊บแล้วก็เอาลงแล้วมันก็จะอุ่นลองไปทำตามกันดูนะทุกคนเรามาเสกแตงโมเวอร์ชูชิชูมาแล้วเอาเกือบ
ว้าว
<laughs> อ่าฮะ
เสกเกิบทั้งนั้นเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าฉันกินเกือบไปเมื่อกี้ Oh my god เรามาแช่สกุชชี่กันเถอะแล้ว
เราก็จะแช่เก้าทีห้าที
Namaste
น้ำมัน
Namaste ใครรู้ภาษาอินเดีย Namaste แปลว่าอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาเลย
แต่มันเริ่มอุ่น
ทายถูกเนาะได้เงินล้านหนึ่ง แล้วเล่น
โอ้ย
ทายสิใครจะทายถูก เราทำเราพูด Namaste แปลว่า เราพูดทุกวันอยู่ Namaste แปลว่า ไม่บอกหรอกเดี๋ยวจะไปเฉลยใต้คอมเมนต์นะพิมพ์คอมเมนต์มาเลย เรามากินแตงเมกันเลยเนาะ
เรารอกินแตงโมก่อน
ใช่นั่งรอกิน
เพราะ เราเราทำได้ฉีกได้
เราเฉกยังไม่ได้นะคะทำไมมันค่อยๆรั่วลง
โอ้
นามัส
เต๋
นามัสเตแปลว่า ว่า ว่าไม่บอกหรอกไม่ใช่คำนั้นนะคะทุกคนคือเราไม่บอกเราจะไปเฉลยใต้คอมเมนต์นะ
ได้เลย
โอ้ยสวัสดีน้ำค้างนี่
เฮ้ย ว่ายน้ำมาถึงแล้วว่ายน้ำกูจะมาถึงเนี่ย
สวัสดีถึงตอนไหนเหรอว่ายน้ำข้ามประเทศจากประเทศอิตาลีไปประเทศไทย
ไทย ไม่ใช่
จากอิตาลีไปอิตาลี เหนื่อยไหม
โคตรเหนื่อย
เออ ไม่ได้ไม่ได้เจอกันตั้งหลายร้อยปีสวัสดี
เดี๋ยวว่ายน้ำกลับบ้านก่อน เรามาหานะ
นามัสเตแปลว่าที่ผมพูดแล้ว โอ้ไม่ใช่ สาหร่ายไม่ใช่ตีนไม่ใช่สวัสดีไม่ใช่ เดี๋ยวจะไป
ส้นตีนไม่ใช่
เฉล ย เดี๋ยวจะไปเฉลยนะทุกคน
อ้อเราเสกแตงโม
เสกแตงโมมาแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นมนมนม
กิน เกี่ยวขายได้กู
เออแล้วก็แช่อยู่ในสกุชชี่น้ำแบบนี้
มาเดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็จะเดี๋ยวฉันไปตายก่อน
นานๆนี่ นี่ไซเรนไซเรน
ต้าเกี่ยวไงหลังต้าเกี่ยวไงหลังหลังหัว หัว ต้าต้าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเคยจมน้ำ
แม่แม่แม่ มามีไซเรน
แม่ค่ะ
มือบางๆทุกคน
ฉันเคยจมน้ำอยู่ครั้งเดียว
มามีดูนี่ไซเรน
มันตกจากลูกบอลแล้วก็
แตงโมฉ่ำๆมาแล้วจ้า
นี่เราเราเพิ่งเสกมา มานะนี่นะ
ใช่ เมื่อกี้มามีเพิ่งเอามาให้จ้ะโอ้ อุ๊ยเฉลยไปแล้วว่ามามีเอามาให้ อืม
ใครรู้ว่ามันแปลว่าอะไรแต่คอมเมนต์ด้วยเป็นภาษาจีน
กินแตงโมไปเล่นน้ำไป ฟินไม่ไหว
อย่าหลับนี่
ไม่ได้มอง
อือหือ
ฟินไม่ไหว ก็ฟินมาก
เราไปเล่นน้ำต่อกันนะ เล่นไปกินไป
ตีคิวใส่เงือกเงือกนะ
ป๊อปคอร์นก็มีแต่ไม่เอามากินนะคะ นี่ยังแม่ยังไม่ทานนะ
ขนมตัว
น้ำหนังแซนด์วิช
อุ้ย อุ้ย เนี่ย
อะไรเหรอ
ขนมไง
ช็อกโกแลต
เขากินได้ไหมเขากินได้ไหม
ปัดซื่อๆเด้อค่ะมาสิเฮียลงสาเด้
กินน้ำกัน ไปละ เข้มไหมเข้ม
มันจะหก
ดูว่าที่ว่าเฮีย เขาชอบแบบเพื่อน น้ำ
ขนมปังกับแตงโมกับช็อกโกแลต เท่ากับสาหร่ายอืม
ขอกินหน่อยได้ไหม ให้กินด้วย กินด้วยอ่ะ
ระวังหกลงสระนะ
ฮะ
มันจะหก
นะครับได้ครับ
หกเธอล่ะ
อร่อยมาก
ไปละเข้ม
ขาขึ้นยกขาขึ้น ยกขาขึ้นเดี๋ยว
เอาขนม
ดาวเขียวมาแม่ ว่าเราบอกเขียว
หันหน้าเขา เอาหันหน้าเขาพร้อม อยู่ไว้หน้าเขาพร้อมมาสั่นได้ลูกอีกแค่
อือหือ เนี่ยมันไม่หวานจริงๆอร่อยมาก แบบ
อร่อยมาก
อ้าวไม่เล็ก
เล่นไปกินไป โอ้ฟิน
เนี่ยกะห้างเขาเอาซับมันฟินโลด น้ำเต็มหน้าจอเลย
เก็บหน้า แม่แต่ตา
น้องจะได้เฟิ่น
แม่แต่ตาเกียร์ไงยังลงขาแล้ว แต่ตายกขาขึ้นเลย
ขอแซนด์วิชหน่อยแม่
ลุกขึ้นมากินเอง อย่ามาจี้มือใส่ มันจะเจอ
เออ
โอ้ดาก ดากคือดินดีฮะ
อืม
ฮะ อ๋อสิบนาทีว่าหนึ่งชั่วโมง
มาอีกไหมเข้ม บ่หอด
อีหมา
นี่น้ำ
มันถือโทรศัพท์
โอ้โหสักผลเลย
บ๊ายบาย